สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้ก็ มีเพื่อนๆใน Facebook ขอกันมาว่าให้แทมลองสอนแต่งหน้าดู แทมก็แต่งหน้าแบบเขาเรียกยังไงอะเป็นสไตล์ของตัวเองก็คือ จะจับแต่งยังไงก็คือแต่งอะค่ะ ยังไงก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ ลองดูทำแต่งเลยละกันนะคะ แล้วก็จะนำไปใช้หรือไปปฏิบัติตามยังไงก็ ลองดูค่ะ ก่อนอื่นแทมจะติดที่ติดตา ให้มันเป็นตาสองชั้นเพราะแทมแบบ อยากให้ตัวเองตาโตขึ้น แทมก็เลือกที่จะติด ติดลงไปเหนือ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 ตาของเรา มันก็จะทำให้ตาเราดูเป็นสองชั้น เพราะว่า แทมไม่ได้ศัลยกรรม แล้วก็ พอไม่ศัลยกรรมเราแต่งหน้าเราก็ต้องหาตัวช่วย เพื่อให้หน้าเรา มีออร่าขึ้นมา เวลาคนมองก็ จะได้ เห็นว่า เราตาโตแค่นั้น แล้วแทมก็ ทาตาเลยละกันนะคะ กลัวคลิปมันยาวไปแล้วคนจะไม่ดู ใช้สีน้ำตาลทาก็คือซื้อมากระปุกละร้อย ที่ ทาตา อันนี้คือลงรองพื้นแล้วค่ะ ลงรองพื้นแล้วก็ทาแป้งนิดหน่อยค่ะ จริงๆเพราะว่าใช้ตัวนี้ ทาไว้เมื่อคืนทำทาทิ้งไว้มันก็ หน้าแทบไม่ต้องแต่งเยอะ เพราะว่าตัวนี้ช่วยได้เยอะมากทำให้ผิวเราเปล่งประกายขึ้นมาแล้วก็ ทำให้เรา แต่งหน้าง่ายมาก อันนี้จะเขียนอายแล้วนะคะ ใช้ของตลาดอันละร้อยค่ะ เป็นคนไม่ค่อยซื้อของแพงเพราะแม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยให้ใช้ของแพงแม่บอกว่า ใช้อะไรที่ใช้ได้ก็ใช้ใช้ไปเถอะ อย่าไปตามใคร เป็นตัวเราดีที่สุด ทำก็ ไม่ตามใคร เป็นตัวเอง แต่งเองทำเองหมด เป็นกระเทยอะถ้าไม่ถ้าไม่ค่อยแต่งไม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะดูไม่ค่อยมีอะไร ถ้าเป็นกระเทยต้องแบบ แต่งเยอะๆ ไม่ต้องเยอะมากอะค่ะ แต่งให้เป็นผู้หญิงอะ อืม แต่งให้ดูดีขึ้น ไม่ต้องแต่งให้มันเวอร์ เพราะถ้ามันเวอร์ไปแล้วอะมันจะดูเหมือนกระเทยมาก แต่กระเทยต้องแต่ง ถ้าหน้าสดมักจะเหมือนกระเทยกันทุกคน น้อยคนอะคนที่ศัลยกรรมมักจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือน ทำคนหนึ่งแหละที่เหมือน เวลาไม่แต่ง อันนี้เขียนคิ้วแล้วไวมาก เพราะว่า แต่งแค่นี้จริงๆ ไม่ได้โกหก ไม่ได้กักด้วย เพราะถ้าขอมาทำก็จัดให้ อันนี้ลงกากเพชร ทำให้ตาดู ทำให้หางคิ้วดูวิ้งวิ้ง จริงๆแล้ว ใช้ที่เขียนตาสีขาว เขียนใต้ตา อันนี้อันละห้าเก้าตลาดนัดค่ะ ไม่ค่อยออกแล้วมันหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้ไปซื้อใหม่ ห้าสิบเก้าบาท ทำก็จะลงกากเพชรไว้ พอดีวันนี้ของหมด ทุกอย่างเลย ทั้งกาวติดขนตา ทั้ง อะไรไม่รู้สารพัดอย่าง ไม่มีเวลาออกไปซื้อ ใช้มาคาร่าปัดแทนละกันค่ะ จะปัดไม่ค่อยเยอะเพราะวันนี้อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็ถ้าเราอยากให้ตาเราโตขึ้นเราต้องเขียน ขอบตาด้วย ที่เขียนขอบตาล่างสีดำ เท่านั้นค่ะ แทนจะเป็นคนไล่จากหัวตามาก่อน ทำจะเน้นหางตาหนาๆเพราะว่า ตาเราจะดูโตและคมขึ้น แล้วแต่ถนัดของทุกคนนะคะ ครั้งนี้เหมือนจะเลอะเลย ตามด้วยปัดแก้ม ห้านาห้านาทีเราไม่เคยอัดคลิปยาวขนาดนี้เลย ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะคะ ตัวนี้สั่งซื้อกันได้ ทางแทมก็ได้ค่ะเดี๋ยวแทมติดต่อพี่เขาให้ เพราะว่าทาก่อนนอนดูหน้าทำดี ใส่กิ้งเลย ไม่ได้โกหก ดูตัวจริงได้ ตัวจริงก็หน้าแบบนี้แหละ ตัวจริงตัวใหญ่ แค่นี้ละการแต่งหน้าของแทมแล้วก็ก่อนอื่น เสื้อที่ใส่ ตัวนี้ เป็นร้านที่ลงเพจเมื่อวาน ยี่ห้อนี้ค่ะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะ เข้าไปเชิญชมในเพจได้นะคะ เสื้อผ้าไม่แพงค่ะ รับประกัน สนใจได้ราคาพิเศษนะคะ บอกว่า ดูจากแทมมาก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จะให้ราคาพิเศษ นี่ เนี่ย ตัวใหญ่ไหมล่ะ ยิ้มกันนะ เป็นคนตัวสูง แล้วก็ เสื้อในที่ใส่ตัวนี้ ตัวนี้ เป็นของยี่ห้อนี้ค่ะ ที่สวนจตุจักรมีขาย เมื่อวาน ทำงานแล้วก็ให้รางวัลตัวเองก็เลย ซื้อหน่อยสองตัว อย่าลืมนะคะ ฝากตัวนี้ด้วย ใช้ดีจริงสนใจติดต่อทำได้นะคะ รีวิวให้ดูแค่นี้นะคะ อาจจะยังแต่งไม่เต็มมากเพราะว่าไม่ได้ไปไหน ขอบคุณที่ request กันมาเยอะๆ อย่าลืมกดติดตามใน Socialcam แล้วก็ Facebook ทำเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย